สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกๆต้นเดือนอย่างนี้แหละครับ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนวันนี้กับผมธนากร ตันอาวัชนการครับ เรามาสำรวจดวงชะตากันในแต่ละเดือน ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เดือนนี้เป็นเดือนม้าครับเมื่อเดือนม้ามา อะไรที่กระทบกับม้าก็คือเรื่องของ12นักษัตร แต่จังหวะชีวิตนั้นมันมีสองอย่างมันมีฟ้าและดิน ที่เราเรียกกันว่า เทียงกังกับตีกีเทียงกังคือเรื่องราวที่จะต้องเจอเราแน่ กับเรื่องราวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวที่เราไปกระทำ ดังนั้นเวลาดูรายการของผมหรือเวลาผมพยากรณ์ออกไปมันจะมีสองอย่างเสมอ อันดับแรกคือเรื่องจะเจอแน่ครับ จะเจออะไรบ้างเรามาดูครับเรามาถึงคนเกิดปีไก่ครับ ลิงเจอเปี้ยงเพียงใช้ ไก่ก็ต้องเจอเจี้ยใช้เพราะเป็นทองเหมือนกันนี่เป็นหลักวิชาการสำหรับนักศึกษาที่ติดตามผมอยู่นะครับ เจี้ยใช้คือ ความสามารถดูเมียตัวเราสวย เงินทองที่เราหาได้ทุกวันรู้สึกมีความพอเพียงกับตัวเองใจเย็นขึ้น โชคลาภก็ไม่ได้หล่นหายไปทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นดีขึ้นมาเจอชิกสัวเจอนักเลงก็ไม่กลัวเพราะ เรามีของเราไม่ได้ละเมิดของใครไม่ได้หวังสิ่งที่มันเกินความสามารถสองอย่างเจอกันได้เงินจากการเป็นนายหน้าติดต่อเจรจาพบปะ จะโด่งดัง มีคนรู้จักคนนี้นะจะซื้อของต้องไปหาคนนี้นะดังนั้นขายของหน้าร้านจะมีคนติดใจ เจ้านายชมชอบมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งหัวหน้างานพอใจ แปลว่าเดือนนี้แปลก กระต่ายกับไก่คู่ชงดีทั้งคู่ เรามาดูคนเกิดปีหมาครับคนเกิดปีหมาหมาเป็นคนเฝ้าทรัพย์ เป็นคนที่ซื่อตรงดังนั้นคนเกิดปีหมามักจะเป็นคนคบได้อย่างหนึ่งครับ หมาตอนนี้เจออะไรครับหมาเจอชิกสัว เจอนักเลงครับ เจอนักเลงนักเลงโตแต่นักเลงหมาไม่กลัวครับ หมาไม่กลัวนักเลงสามารถใช้คำพูดสยบได้ หมานักเลงเจออะไรเจอเจี๊ยอิงเจอแม่ใจเย็นๆลูกเอ้ย <laughs> สงบหน่อย เมื่อม้าเจอหมาเจออย่างเนี้ย ทำให้รู้สึกเป็นยังไง <coughs> กำลังวังชามีพละกำลังมากขึ้นคนเกิดปีหมามีความคิดความอ่านมากขึ้นพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนฝูงมีความกระตือรือร้นคึกคักรับราชการก้าวหน้าก้าวไกล มีตำแหน่งหน้าที่ดีแต่ ให้ระวังใช้คนผิด คิดจนงาน พัง ใช้คนผิดประเภททำให้การงานเสียหมาระวังตัวเดียวแล้วจะปลอดภัย นี่ หมดแล้วยังอ้าวยังเหลือครับคนเกิดปีหมูมาแล้วครับ คนเกิดปีหมูเจอเสียกัว หามหน่อยครับ หมูเดือนนี้จะรู้สึกว่ามีพลัง โชว์ความสามารถเต็มที่ เพราะ ฉันถ่ายเท พูดขาวให้เป็นดำได้ คนเกิดปีหมูนะฮะเพราะนั้นใครที่คบคนเกิดปีหมูต้องระวังนะ เดือนนี้เขาเสียกลัวเต็มที่เลย คือขอโชว์ขอดังอย่างเดียวผิดถูกไม่รู้ มาเจอเพียงใช้อีก ใช้จ่ายเงินนี่ครับ เกินตัวเกินกำลัง ดังนั้นผมฟันไปเลยเพราะว่าคนเกิดปีหมูเจ้าหนี้จะมาทวงและเกิดอารมณ์ร้าย มีปัญหา หนึ่งทำงานเหน็ดเหนื่อยมีเรื่องยุ่งยากซับซ้อนใช้จ่ายเกินตัวคุยอวดรวยจนเกิดเรื่อง หมูอยากเอาเงินมาโชว์ให้คนเห็นนะครับ เขาจะคิดว่าคุณนั้นรวยจริงแล้วตามไปปล้นบ้าน คนเกิดปีหมูต้องระวัง แน่จะแม่นไม่แม่น คุณเป็นคนพิจารณา ชอบใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งและฝากติดตามผมเพราะเราไม่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร ให้คุณฟรีๆ โชคดีพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ